เผยโฉมหน้าลูกทั้งหกคนของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล หลังมาร่วมกินเลี้ยงวันเกิดให้คุณพ่อในบรรยากาศสุดอบอุ่น ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆสำหรับครอบครัวของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลตั๊กบงกชที่เรามักจะเห็นการแสดงความรักให้กันอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ครอบครัวของเจ้าสัวบุญชัยยังขึ้นชื่อเรื่องการสอนลูกหลานให้ใช้ชีวิตติดดินแม้จะมีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านก็ตาม ล่าสุดอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวนี้เมื่อหนึ่งสุภรัตน์ลูกสาวคนโตของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลได้เผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าพี่น้องเบญจรงคกุลทายาทของเจ้าสัวไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเพชรคิดแก้วเบนและน้องข้าวหอมร่วมเฟรมฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อ จากในภาพมีนักแสดงสาวคนสวยตั๊กบงกชภรรยาคนปัจจุบันของเจ้าสัวบุญชัยร่วมเฟรมด้วยกันเช่นกันซึ่งถือเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวนี้